น้อง ลงมาหอดตารางเลยมาหาเหล็กนั่งจะเพื่อบอยู่ อ่ะสบายดีป่ะลูกไหมลูก
สบายดีป่ะลุง
เต้น้อยสบายดีป่ะลูกไหมลูก เออกระยากระยาไปให้น้องเห็ดเองลูก มาพี่น้องอ่ะกินลูกใครทิบข่าวกิน พากันกิน พนเอ้ยพาไปกินไหมนั่ง
แน่หูจักบอกมันเผ็ด
เอาตัวมันบ่ถึงน้ำนะให้น้อง
มันถึงหน้ามันได้ฮะ
ตัวเอาขึ้นมาข้างๆนั่น
เนี่ยไปช่วยค่ะ
ตัวบ่ถึงน้ำเพชรนะให้น้องลูก บีบน้ำให้น้องน้ำไม่ได้มันเพชรนะ
บ่เผ็ดดอก
อันนี้พี่เลี้ยงน้องอาเต้พี่น้อง มาพี่น้องมากินน้ำกันกินกับเด็กๆ ใครกินไหมลูกข่าวนะ
อีขอบอก
เดี๋ยวเลยค่ะ
แม่จะบอกกินหมอแม่ พี่น้องเอ้ยนี่แหละเด็กน้อยบ้านเฮากินเพชรก็ได้บ่ต้องห่วงว่าสิย่านเพชรกินได้ทุกอย่าง น้องเต้น้อยก็กินได้อีก เขาน้ำบักลายดอก สบายดีพี่น้องได้ไข่หน่วยหนึ่งมา ไข่นั่นดู ป้อนบ่เนี่ย หืม ป้อนบ่เต้ มาหาป้อนซุยเด่นเนี่ย เอาขี้ปากมาป้อนโว้ย เป็นมันแซ่บนอกขี้ปากเจ้าฮะ แซ่บแห้งแท้ ขี้ปากแขวบ่ทูน่ะ
เผ็ดนะ
มันเผ็ดลูกมาซุยสิยามป้อนมามาพี่มา มาซุยยามป้อนมา
มันหลงมันหลงมีแสงไฟอยู่
อืม เอาตะพี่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  อืมคิดเองหันตัว มาเร็วพี่น้องมากินข้าวกัน นั่งบนสุภาพอีกแล้วพี่น้องมันบ่ถึง บักลาอย่ากินถิ่มดิ อย่าดึงอย่าหยะอย่าหยะให้มันหาย
อืม งานพอดี
น้องดาวปลาหลับสินะลูก อืม ใช่ มันกินไข่เดืองงั้นเนาะ
กิน ยัง
เป็นใส่สโลตอนนั้นตักใส่อันนี้เขาเบิดหน่วยเบิด
อุ้ยกล่องกันดีเนาะ หลักดับไปเอง
อืมเป็นพี่บ้าอะไรก็
<coughs> ก็เรียกว่าได้เป็นสิบกว่านาทีเลย พี่น้องเอ้ยกล่องดับเองขอโทษขออภัยหลายๆ
ไม่ได้ปะ
แต่เก่าตั้งเนี่ยคือบ่เป็นนะนี่
ก็อย่าว่าอย่าว่าบักเต้ เต้
No no
เอาเตะห้องบอก
อืม ก็ได้
เป็ดเป็ดเป็ดนี่
เป็ด
อืมเป็ดนี่กะ
เป็ดเดี๋ยวมันกินไม่ได้
มันกินได้
กินเยอะ ทำให้มันกัดกินกับเขา
อืม
กินแล้วนั่งกินมันอิ่ม
เออ
เป็ด เป็ดน้ำน้ำ
เป็ดบริษัทน้ำบริษัท
น้ำมันเป็ดลาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคันกล่องมาดับพี่น้องสิเห็นน้องอาเต้ความมาตลก ไอ้กล่องมันมาดับก่อน ไปเบิ่งพะวันมิดอิ่มสิมอยู่เว้นลูกคน
ตาย
มันดับไปซื่อ
ไปบอ
เดี๋ยวจอบดูๆแหละ กินน้ำมาลูก มันไปช่วยจะเป่งให้นั่งอยู่ไปแล้วนั่งอยู่ไปแล้วงั้นมาผ่านหน้ากล้องไปทั้งลูก
No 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 no
อืม
เต
บเรียนลูก
อันนี้ อันนี้อ่ะอ่ะเอาอันนี้
อืม
อืม มันจะพักกัน
ไปตั้งพี่น้องคนละทางหลังกู
เฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอา
คันบ่อยกินกับวนพี่น้องเอ้ย อืม
ก็กินเนี่ย
เอาข่าวอย่านั่ง
เนี่ยจันเนี่ย น้ำเบ็ด
ให้ดาวไปเอาเขาเขาเบิร์ด โอ้ย
อืมดีค่ะ
น้ำเต็มหุงหยอดเหรอ
ปลา ไข่ เต็ม
นางไปเปิดกล้องให้อ้วยเอื้อยดูห่ะมันยังเห็นถูกคนอยู่บ่
อืม
จังหน้าที่เลยนาง
น้ำก่อน
ไปจะกี่นาที
สาม
ตาม อืมเดือดใจเด้เปิดด้วยตอนนั้น เป็นยังว่าดับ ว่าวอยู่อุ่มอุ่มอยู่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง ไม่เบิ่งว่าบ่มีพี่จัง
ห้องโนเตะ
อ้า ลงแล้วสิ
ห้องดังๆหน่อย
เป็นเรื่องของคน
ห้องมาดู
เพชรนะคะ
ก็ ครับ
เพชรเราได้เพชรห้องดู
อืม
ห้องอาบ กินเบิดแล้วลูก กินเบิดแล้ว กินชุยเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว มันเบิดแต่จิ้นเตะอยู่ตู้เย็นเตะน่ะ
ได้เนาะไม่ดาว คือโบจกเอาในปากพี่ค่ะ เนี่ยเนี่ย กาว
เหรอ
อืม
ขาว
ดาว อืมสุดท้ายก็เกือบจะเบิด แต่ยังไม่ทันอิ่มพออิ่มก็คือสิเบิดเนาะ มันยังลูก เดี๋ยวชี้ตามันแสบนะ อย่าเฮ็ดจะไหนหาย
ไข่ใครนะ
ตัวไหน
อืม
ก็ได้
ตัวไหน
บ่มี
กู นับนับ น้ำ
กินได้ไหมน้องกินน้ำ
เพชรว่าจังสิ
น้ำ น้ำ
เบิ้งมันซื้อจะไหนเบิ้ง
อาจจะตื่น
โอ้ย โอ้ย
ตึงหัว
อืม เอากินน้ำเนี่ย เห็ดเห็ดในห้อง
เออ
โอ้ย เต้อย่าเห็ดจ้าหน่อยห้า อย่าหัวน้ำอยู่หัวน้ำน้องสิ เสืออยู่เสืออยู่
โอเค
อย่าเห็ดเด้อ อย่าเห็ดเด็ดขาดห้องว่าอีก
มาดิไปนั่งก่อน เอาตัวนี้
อืมเป็นหมอ อย่า
อ่ะไม่ถูกผักบง
อย่าเฮ็ด
ห้องเธอได้ตีจนเพื่อน
อย่าเฮ็ด โอ้ย อย่าเฮ็ด อืม ห้องเสียคุณหนาผู้นั้นห้องเสียหนาผู้นี้พี่น้องเอ้ย มาห้องจะช่วยกันด้วย
ไปทำกองไปจักรับไปมาจัก
อืม รับหรือมาดัก เป็นไรนั่ง
ยังอยู่
จังนาที
เจ็ด
พอกันคลิปไหนดีแห้งสุขุสุขคนพี่น้อง อิ่มแห้งแซ่บแห้งสบายดีพี่น้อง